มาเรียนรู้กันกับชนิดของประเภทคำในภาษาจีน หรือที่เราเรียกกันว่า 词类 词类 รู้ไว้ได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวแรกของเรานะฮะพื้นฐานเลยนั่นก็คือ 名词 名词 คำนามครับ เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่และอื่นๆ ตัวอย่างอย่างเช่นครับ 书 书 หนังสือ 学生 学生 นักเรียน 中国 中国 ประเทศจีนครับ คำเหล่านี้เรียกว่า 名词 名 คำนามครับ ต่อไปครับ 代词 代词 คำสรรพนามครับ โดยใช้แทนคำนามเพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวซ้ำนะครับ อย่างเช่น 我 我 ฉัน 你 你 คุณ